สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ The Asian Parent Channel สื่อเพื่อครอบครัวอันดับหนึ่งของอาเซียน คุณผู้หญิงที่กำลังตั้งครรภ์ทั้งหลาย ห้ามหนีไปไหนเลยนะคะ โดยเฉพาะใครที่กำลังท้องอยู่ในช่วงไตรมาสสุดท้ายไตรมาส 3 นั่นเองค่ะ วันนี้เรามีการแนะนำท่ากายบริหารง่ายๆนะคะ เพื่อที่ว่าคุณแม่จะได้คลอดง่ายขึ้นค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่กับผู้เชี่ยวชาญของเราแล้วนะคะ คุณหมอเก๋แล้วก็คุณแม่รินค่ะ ซึ่งตอนนี้ตั้งครรภ์ได้ 7 เดือนนะคะ สวัสดีค่ะทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นคุณแม่มือใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะท้องแรกเลย
โอ้ท้องแรกลูกชายหรือลูกสาวคะ
ลูกชายค่ะ
โอ้น่ายินดีด้วยนะคะดูแลตัวยังไงบ้างคะช่วงนี้
ค่ะขอบคุณค่ะ
7 เดือนแล้ว
ช่วงนี้7 เดือนก็ยังควบคุมเรื่องอาหารนะคะ แล้วก็ยังออกกำลังกายบ้างสัปดาห์ละ3 ครั้งว่ายน้ำทุกเสาร์อาทิตย์อยู่อะค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
ค่ะ
อืม
งั้นท่าที่คุณหมอจะมาแนะนำวันนี้ให้กับคุณรินเนี่ยจะมีท่าอะไรแบบไหนบ้างคะ
เริ่มแรกเลยก็คิดว่าเราลองมาฝึกการหายใจกันก่อนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อย่าง
ได้ค่ะ
ที่คนท้องมักจะเหนื่อยง่ายก็อาจจะเป็นการที่หายใจไม่ถูกวิธีนะคะแล้วก็เรื่องการหายใจเนี่ยนอกจากทำให้ลดอาการเหนื่อยแล้วเนี่ยทำให้เราได้รับออกซิเจนที่เพียงพอทั้งแม่และลูกแล้วก็ตอนคลอดก็อาจจะทำให้มีลมเบ่งที่ดีขึ้นถ้าเราหายใจได้ถูกต้องนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ยังไงคะคุณหมอหายใจให้ถูกต้อง
ก็ เราก็อาจจะเอามือประสานที่อกก็ได้ค่ะนั่งหลังตรงนะคะประสานที่อกก่อนแล้วก็หายใจเข้าไปลึกๆแล้วก็เวลาออกออกช้าๆนับ1
นั่งหลังตรงไหมคะอ่าโอเค
ถึง 10ในใจให้ได้ค่ะอาจจะผ่อนมือออกมาก็ได้เวลาออกจะได้
อ๋อคือเอามือออกมาอย่างนี้ใช่ไหมคะค่ะ
ใช่เข้าก็สูดเข้าไป
ก็เอามา
อาจจะ1 2 3แต่ออกเดี๋ยวต้องนับ1 ถึง 10ให้ได้พอออกก็คลายออกมาค่ะ ทำไปสัก10ทีอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแบบนี้10 ครั้งใช่ไหมคะ
เช้าเย็นค่ะฝึกหายใจค่ะ
ค่ะ
ต่อคือ
ก็
10 ครั้งใน 1 วัน หรือว่าใน
จะเช้าเย็นใน1
1เซต
เช้า
เซตค่ะ
อ๋อ1 เซตเช้า
เย็น
ค่ะ
เย็นนะคะ
ค่ะ
ก็ลองฝึกหายใจดูก็อาจจะช่วยลดอาการเหนื่อยด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ
ทีนี้สำหรับคุณแม่เนี่ยนะคะ พอท้องเริ่มใหญ่ขึ้นก่อนหน้านี้ถ้าเราอาจจะยืนแล้วเหยียดมือไปถึงพื้นได้ แต่พอท้องใหญ่มากทำไม่ได้เนี่ยมันจะยังไงคะคุณหมอ
อืม ก็เป็นอีกท่าหนึ่งที่คนท้องไม่ควรทำไม่ควรก้มๆเงยๆเพราะว่าคนท้องเนี่ยเนื่องจากท้องใหญ่ balance ร่างกายจะไม่ดีอาจจะล้มง่ายนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็อาจจะใช้วิธีนั่งเอาค่ะ
อ๋อค่ะ
นั่งแล้วยืดทำท่าคล้ายๆยืนแต่ว่ายืดแขนออกไปข้างหน้าแล้วก็ข้างๆสองข้างค่ะ
ค่ะ หันซ้าย
ก็เหมือนกับยกขาแล้วก็
ใช่หันซ้าย
แล้วก็หันขวา
อย่างนี้ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เอาไปอย่างนี้
อ๋อ
ใช่หรือไม่ก็อาจจะยกขึ้นข้างบนด้วยนะคะเป็นการยืดกล้ามเนื้อหลัง
ค่ะ ยกตัวบนได้ด้วย
ค่ะ
ค่ะ
เห็นคุณหมอบอกว่ามันจะมีอยู่ท่าหนึ่งที่ถ้าคุณแม่สามารถที่จะยืนแล้วก็หันเข้าสู่กำแพง
ค่ะ
ท่านั้นจะช่วยในอะไรคะ
ก็ช่วยให้กล้ามเนื้อหลังแล้วก็ไหล่นะคะแข็งแรงขึ้นลดการปวดเมื่อยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าพอท้องใหญ่ขึ้นเนี่ยหลังแล้วก็ไหล่เนี่ยจะต้องรับน้ำหนักของท้องที่ใหญ่ขึ้นนะคะ
ค่ะ
ก็ต้องเตรียมกล้ามเนื้อให้แข็งแรงก่อนค่ะ
แล้วในท่านี้เราสามารถทำเองได้ไหมหรือว่าจะต้องมีคุณพ่อบ้านมาช่วยด้วยคะ
อ๋ออันนี้ไม่ทำเองน่าจะได้ค่ะแต่ก็
ค่ะ
คุณพ่อบ้านถ้าช่วยได้ก็ดีก็คือช่วยระวังว่าอาจจะมีการล้มอย่างนี้นะคะ
อืมค่ะแล้วในส่วนของเชิงกรานที่คุณหมอบอกว่าการคลอดเพื่อให้ง่ายหน่อยเราต้องบริหารเชิงกรานนิดนึง
อืม อืม ใช่ก็อาจจะต้องพยายามยืดขยายตอนนี้เราก็
ทำยังไงดีคะ
การบริหารเชิงกรานเนี่ยช่วยให้เหมือนมีการรีแลกซ์การยืดขยายที่ดีขึ้นช่วงคลอดก็จะได้คลอดง่ายขึ้นนะคะลักษณะนั่งก็อาจจะให้นั่งคล้ายๆขัดสมาธิค่ะเอาเท้ามาชนกันเอาฝ่าเท้าชนกัน
ค่ะ
แล้วก็ เอาฝ่ามือรองที่เข่าทั้งสองข้างนะคะแล้วก็ลอง กดมือลงอะค่ะ
ค่ะ
ใช้เข่าทั้งสองข้างออกแรงกดมือลงต้านกับมือทำค้างไว้สักนับ1
ค่ะ
ถึง 5
ค่ะ
แล้วก็คลาย
เพื่อให้เปิดกระดูกด้านในนั่นเองใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อช่วงสะโพกต้นขา
แล้วมันจะเจ็บไหมคะถ้าเกิดมันตึงอะคุณหมอ
อืม <laughs> ทำเท่าที่ทำได้นะคะก็เท่าที่รู้สึกว่าไม่เจ็บเกินไปหลักการออกกำลังกายของคนท้องเนี่ยก็คือถ้าเหนื่อยให้หยุดถ้าเจ็บให้หยุดถ้าปวดท้องให้หยุดค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะคะ
ในแง่ของการดูแลถามสักนิดนึงแล้วกันค่ะว่าตอนนี้เนี่ยก็เข้าสู่ไตรมาส3แล้วมีอะไรที่คุณหมอจะแนะนำคุณแม่ที่อยู่ในช่วงแบบนี้ไหมคะว่าควรจะกินควรจะไม่กินอะไรเตรียมความพร้อมแบบไหนยังไงคะ
ค่ะทั่วๆไปเนี่ยก็คือ รักษาสุขภาพให้แข็งแรงนะคะแล้วก็ทานอาหารให้ครบ5หมู่นะคะไม่ทาน
ค่ะ
ของหวานหรือของมันมากเกินไปนะคะแล้วก็ทานอาหารที่สุกแล้วก็สะอาดค่ะ
ค่ะ
เอาล่ะคุณผู้ชมก็คงจะได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ไม่แพ้กันนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะส่วนใครต้องการได้รับข้อมูลดีๆแบบนี้อย่าลืม subscribe The Asian Parent Thailand นะคะเพื่อที่จะได้ข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้นั่นเองนะคะในการดูแลตัวท่านเองในขณะที่ตั้งครรภ์แล้วก็รวมไปถึงครอบครัวเพื่อที่จะได้มีครอบครัวที่อบอุ่นสมบูรณ์นั่นเองค่ะวันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณทั้งคุณหมอเก๋และคุณรินนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะลาคุณผู้ชมไปด้วยสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ติดตามเราที่นี่ที่กิ๊ก